ตอนนี้อู้ได้ แต่อนาคต อย่าเพิ่งอู้
อืมสอบละสลับภาษาไม่ทัน
ใช่เป็นคนสสลับภาษาไม่ทันแล้วหลิงหลิงก็เป็นคนพูดช้าด้วยอ่ะ
ขอนังขอกำลังใจอ่านหนังสือสอบหน่อยค่ะ
ใครที่ กำลังจะสอบนะก็ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ขอให้สอบ ได้ที่ตัวเองอยากสอบติดนะคะ สอบก็คือสอบมหาลัยปะหรือว่าช่วงนี้คืออะไร ก็ขอให้สอบได้ คะแนนเยอะ
เขาบอกว่าพี่หลิงเคยโกรธไหมคะ
ๆผู้หญิงเคยโกรธไหม
ไม่เหลือ
แต่น้อยอ่ะไม่ค่อยเยอะ เคยโกรธเรื่องอะไรอ่ะ
ยิ้มหนึ่งทีค่ะ
ยิ้มที่ตอนนี้ก็คือผักติดฟันแน่นอน
หนูรักพี่หลิงเหมือนหมาตัวหนึ่ง
คำว่าหนูรักพี่หลิงเหมือนหมาตัวหนึ่ง
ก็คือเขาจะเป็นหมาของพี่หลิงกัน
ก็คือเรา อ๋อเหมือนหมาตัวหนึ่ง
คือพี่หลิงเป็นหมาชอบหมาโกลเด้นไงเขาก็เลยอยากเป็นหมาโกลเด้น
อืม อ๋อก็คือเขาเป็นหมา
ยอมเป็นหมาเพื่อพี่หลิงเงี้ย
โอ้ย ดีอ่ะมีคนรักเราเขายอมทำเป็นอะไรนะเปลี่ยนแปลงร่างเป็นหมาด้วยอ่ะ
เขายอมเป็นหมาเพื่อพี่หลิง
แล้วเมื่อวานเจอหมาน่ารักมาก ชื่อซิสนีย์
เขาเป็นเห็บหมา
ใครเป็นเห็บหมานะ ใครเป็นเห็บหมา เห็บหมาไม่ดีนะ อย่าเป็นเลย เป็นอะไรดีๆเถอะ
ถ้าพี่หลิงชอบหมาหนูเห่าได้นะโอ๊ยตาย แต่ละคน
เป็นเห็บหมาไม่ดีนะ อะไรอีกอ่ะ今晚還有工作嗎？今今晚已經結束工作。อะไรอ่ะ去香港会吃小笼包吗？嗯，希望可以吃到。哪里的小笼包好吃？告诉我。
คือมันอ่านไม่ทันเพราะว่ามันส่งของขวัญเยอะแล้วมันปัง
ใช่
อยากเป็นขนคิ้วพี่หลิงจะได้อ่ยู่ในสายตา
ใช บ้า ถ้าพี่เป็นขนคิ้วของพี่ มันจะไม่ได้อยู่ในสายตาพี่อะดิ
ปัดออกเลย
มันมันอยู่ข้างบนมันมองไม่เห็นน่ะ มันจะใครจะมองเห็นคิ้วตัวเองวะ คิ้วมันไม่ได้อยู่ในสายตานะ มันต้องมองยังไงให้เห็นคิ้วอ่ะ ไม่ได้ เธอเป็นขนคิ้วไม่ได้
พี่หลิงอย่าตลก ก็อาย
หลิงไม่ได้ตลกแต่ว่าถ้าเป็นขนคิ้วเธอก็จะไม่ได้อยู่ในสายตาไง เออ 你们
งั้นขอเป็นขี้ตาพี่หลิง
你们你们想我叫叫น้องออม说什么中文跟我说，然后我去教他。老公、老婆、叉烧、么么哒。อ๋อ
พี่หลิงฝันเป็นภาษาอะไรคะ ฝันเป็นภาษาอะไร
รู้ไหมว่าล่าสุดหลิงละเมอชื่อน้องออมออกมา อยู่ดีๆก็น้องออม แต่แบบ แต่แบบละเมอแบบตกใจอ่ะแต่ไม่ก็ไม่รู้คือจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์อะไรอยู่ดีๆก็แบบ น้องออม แล้วหลิงก็เฮ้อ แล้วก็นอนต่อ
ทักทายแฟนคลับเข้ามาเลย เห็นมา
เมียนมาพูดยังไงอ่ะ Hi เมียนมา ละเมอเป็นภาษาอะไรวะ เฮ้ยแต่ว่ามีคนที่เคยนอนกับหลิงอ่ะก็คือญาตินั่นแหละ บอกว่าหลิงละเมอเป็นภาษากวางตุ้ง
อ๋อภาษาตัวเองไง
เออ แต่หลิงว่าหลิงก็เป็นคนนอนนิ่งๆนะ อืม I'm Malaysia 听不懂听不懂微博可以直播吗？
มัน
广东话讲咩都得。
พี่หลิงอิ่มหรือยังคะ
เต้าอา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 
มีคนอยากเป็นฝ่ายหญิงด้วยอ่ะไม่ให้เป็นนะ
มีคนอยากเป็นไฝหลิงเหรอ
เป็นด้วย
เป็นไฝหลิงเหรอ เป็นไฝหลิงเหรอ ไม่ได้
ได้ครึ่งท้องหรือยังพี่หลิงกินตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดแล้วตอนเนี้ย
อืม หลิงกินช้ามาก แต่หลิงไม่ค่อยกินผักเลยอ่ะ
เอาเอาผักอีกปะ
เว้นตรงนี้มันยังมีอยู่ กี่โมงแล้วอ่ะหลิงไลฟ์ไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สิบนาทีไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ
เด็กไหม
ทำยังทำไงดีอ่ะ
นานแล้ว
โอ้ไลฟ์นานแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
唔得唔得，唔可以教佢講粗口。ก็เนี่ย วันนี้ที่มานะคะ ก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามหลิงนะคะ ก็ฝากดูซีรีส์ใจซ่อนรักด้วย แล้วรู้สึกว่าดีใจมากที่แบบที่มีแฟนๆรักรักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากเจอกันบ่อยๆ อืม ช่วงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้หลิงก็ยังงงๆกับตัวเองบ้างนิดหน่อย แต่ก็นี่แหละ ก็ อืม เดี๋ยวก็คงไม่งงอ่ะ อืม ก็หวังว่าจะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะ อืม แล้วก็ภาษากวางตุ้ง ตุ้ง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  ก็多謝我哋香港嘅朋友嚟呢度睇直播，亦都好多謝你哋嘅支持。咁希望你哋會鍾意我們的秘密啦。今日嚟咧就係特登想同你哋講多謝嘅，因為我平時冇乜點講嘢，係咯。OK，誒，中文，唉，หลายภาษาเหลือเกิน 嘻嘻，ก็เออ谢谢你们来 TikTok 来来看我的直播。那如果你有机会的话，下个月去香港见。也其实今天想谢谢你们的支持，谢谢你们的关注，希望你们会喜欢我们的秘密，然后会有多一点机会去找你们。
Okay, for Interfans, so today I just wanna say thank you for you guys that you encourage me, supporting me, and loving me. So I wish you guys enjoy to watch The Secret of Us, and don't forget, don't forget to follow my Instagram. It's almost one million followers, so thank you, you guys. Okay. And next week will be episode six, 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 six. Yes, so stay tuned. And who are going to Hong Kong? I really, really look looking forward to see you guys. So yeah. Bye bye.
บ๊ายบายแองเจิลโกลเด้น
Bye bye. Bye bye Angel Golden. Bye bye เจ้าความรัก Bye bye เป่าเป้ามัน Bye bye. Bye bye ฉันออยเต็ก เอา bye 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 เจ้าความลับภาษาอังกฤษมีปะ Bye bye my baby 咁เอ对晚安ฝันดีนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวหลิงขอตัวไปกินก่อน See you guys next time. Good night and have a nice day. ปิดยังไง อ่ะแชะสามแชะ ก่อนไปอ่ะสี่แชะ สี่แชะก่อนไปหนึ่งอ่ะไม่เอาอันนี้ มันไม่เห็นไฟอะดิทำยังไงให้เห็นไฟอะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่นะ
หนึ่งสองสามอีหนึ่งสองสามอีมันมีสติกเกอร์อ่ะ อืม อีกสองท่า อีกสองท่ายังไงดีอ่ะ หนึ่งสองสามแชะ มันมีหมวกอ่ะ แชะ แล้วก็อีกอันนึง อันนึงเป็นอะไรดีอ่ะ หมาแล้วกัน เขาชอบหมา เออไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดยังอ่ะ อันนี้คือปิดยัง